สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับครับผมสวัสดีวันอังคารที่ห้าพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ วันนี้ก็ ผมก็ลางานอีกวันหนึ่งเนาะ ลางานสองวันเลยรวมกับวันหยุดตัวเองก็เป็นสามวัน ก็ได้ไปตลาดพระครับวันนี้ไปสองที่เลยนะครับ ก็คือ ไป ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่ครับตลาดนัดพระเครื่องประตูกรุงเทพนะที่หนึ่ง แล้วอีกที่หนึ่งก็ เป็นตลาดนัดพระเครื่องขนาดเล็กตลาดพรีเซนเตอร์ครับตรงข้ามกับตลาดพูนทรัพย์นะ ก็ได้ผลงานมานิดหน่อยเองครับเพราะว่า เออไปตลาดแล้วพ่อค้าแม่ค้ามาน้อย <laughs> เออตลาดนัดพระเครื่องประตูกรุงเทพก็มาประมาณ ประมาณสิบล้านนะประมาณเนาะประมาณสิบ สิบเจ้าสิบแผง ก็ มาตลาดพรีเซนเตอร์ก็ ก็มีประมาณสักยี่สิบแผง เดินตลาดแป๊บเดียวกลับบ้านนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้ามาน้อยเนาะ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมพ่อค้าแม่ค้ามาน้อยนะ อาจอาจจะว่าไม่ใช่ตลาดเอ่อไม่ใช่นัดใหญ่นะครับต้องไปรอนัดใหญ่เนาะ เออแผ่นตะกรุดในมือผมเนี่ยนะครับ เป็นแผ่นตะกรุดเนื้อเงินนะครับ ดูจากลายมือแล้ว น่าจะเป็น หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับดูดู ดูลายมือหลวงพ่อจงกับหลวงพ่อ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็จะคล้ายๆกันเนาะ แต่แตกต่างกันนิดเดียวก็คือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนี่ยท่านจะมีมีลายมือที่สวยกว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ ลายมือคล้ายๆกันนะสององค์นี้ ส่วนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็ ก็จะลายมือความสวยของลายมือจะ drop ลงไปนิดนึง ครับผม น่าจะ ประมาณนั้นหลวงพ่อจงวัดช่องแคนะเอ้ยขอโทษนะครับผิดพูดผิดหลวงพ่อจงวัดช่องแคหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเนื้อเนื้อเงินเนาะ ตะกรุดเนื้อเงิน ครับผมผลงานวันนี้ก็ได้ไปสองตลาดก็ได้มาไม่กี่ชิ้นครับสี่ห้าชิ้นเนาะ ต่อไปเป็นปลัดขิกครับปลัดขิกลงรัก ลงรักหรือลงยางไม้ไม่แน่ใจนะ ดูเหมือนว่าจะเป็น ลงยางไม้หรือเปล่าลงรักนะครับน่าจะเป็นลงลงรักนั่นแหละ ประหลัดขิกตัวนี้ซื้อเก่าสถานเดียวครับ ก็คือ อายุไม้อยู่ที่ประมาณก่อน สองพันห้าร้อย นะ ซื้อเก่า ลักษณะ ลักษณะ เอกลักษณ์ของ การแกะ เออไปตรงกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเลยนะฮะ หลวงพ่อหีอีวัดสัตหีบเนาะ ตรงตรงนี้ครับตรงหัวตรงเนี้ย ลักษณะการแกะตรงหัวตรงเนี้ย ไปกับตรงกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเลยเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ แกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถือว่าเก่านะเก่ามาก ขออนุญาตขยับไฟนะไฟไม่ค่อยชัดเลย ครับผม ก็ถือว่าซื้อเก่าซื้อเก่า ก่อน สองพันห้าร้อย ซื้อเลย นี่แต่ดูจากศิลปะแล้วตรงตรงศิลปะการแกะหัวแบบเนี้ย เหมือนหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ครับผมชิ้นต่อไปครับ วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น พระที่ ไม่ค่อยรู้ที่มาที่ไปเท่าไหร่นะทั้งตะกรุดทั้งประหลัดขิกอ่าก็ นี่อีกองค์หนึ่งครับเป็นพระปิดตาพิมพ์พนมมือครับเก่าครับ พระปิดตาพิมพ์พนมมือองค์นี้เก่านะครับ ดูจากเนื้อหาสาระแล้วทันยุค หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่ ทับวัดทอง หลวงปู่ทับวัดอนงนะครับ เนื้อหาสาระเก่าถึงยุคนั้นเลยนะครับแต่ ไม่ให้ไปดูในเว็บไซต์แล้ว ปรากฏว่า เป็นพิมพ์เดียวกันนี้นะปรากฏว่าเขาบอกว่า อ่าไม่รู้ที่นะไม่รู้ที่มาที่ไปเนาะ ไม่รู้ที่มาที่ไปแต่เก่ามากนะครับ ทันยุคเป็นร้อยปีนะครับ ฉะนั้น ถ้าเจอพระลักษณะแบบเนี้ย ผมไม่สนใจว่าเป็นของใครนะผมเช่าอย่างเดียว <laughs> เช่าเก่านะเช่าเก่าอย่างเดียวเลย ไม่สนใจแต่นี้ เรามาคาดการคาดคะเน จากจาก ลักษณะเฉพาะขององค์พระนะครับ ลักษณะการวางมือนะครับการวางมือ ไปตรงกับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง สมมุติว่าผมจะตีเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอันดับแรกนะครับการวางแขนนะฮะ การวางแขน ไปตรงกับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ อันดับที่สองหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจะมีพิมพ์พนมมือนะ อันดับสามการวางขา การวางขาไปตรงกับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ อันดับสี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง มักจะไม่มีจานแล้วก็ไม่มีไม่ไม่มียันไม่ได้แปะยันนะหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะ อันดับสี่ หลวงปู่เอี่ยมมาพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดวัดสะพานสูง จะเป็นแบบเบ้าประกบนะครับถึงเป็นเนื้อ ผงคุกลักก็ตามหรือเนื้อผงก็ตามจะเขาจะเป็น เบ้าประกบซึ่งในมือผมเนี่ยเขาจะก็จะเป็นเบ้าประกบเหมือนกันเนาะ ครับผม ฉะนั้น เมื่ออายุพระนะอายุพระถึงยุค ถึงยุคนั้น แล้วก็เมื่อลักษณะตรงตรงกับศิลปะทุกๆอย่างของวัดสะพานสูง ก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่า พระพิมพ์นี้ อาจจะไปเป็นพระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็ได้นะ แต่ทีนี้วงการเขาจะยอมรับกันหรือเปล่าว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงท่านได้สร้างเนื้อโลหะเอาไว้นะครับ ในเว็บไซต์มีอยู่องค์นึงนะที่ผมเห็น ในเว็บไซต์มีอยู่องค์นึงก็คือเป็นพิมพ์เดียวกันเลย แต่ว่าเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินเนาะ เก่าอันนั้นก็เก่าถึงยุคเหมือนกัน เก่าถึงยุคเหมือนกันก็คือเป็นร้อยปีเหมือนกันนะครับ แต่องค์ในมือผมเนี่ยเป็นเนื้อเมฆพัดซึ่ง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงท่านก็ มีช่วงอายุอยู่ใน ในช่วงที่การสร้างเนื้อเมฆพัดกำลังรุ่งเรืองอยู่ตอนนั้นนะครับท่านมามรณภาพปี สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า ประมาณนั้นเนาะ ตอนนั้นก็ การสร้างเนื้อเมฆพัดกำลังกำลังกำลังรุ่งเรืองเลยนะ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับสำหรับ พระองค์นี้ที่จะเป็นพระของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ ก็อย่างที่บอกก็คือการวางแขน การวางแขนแบบนี้ ตรงกับของวัดสะพานสูงเลย นะ อันดับแรกอันดับสอง เอ่อ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงมี พิมพ์พนมมือ อันดับสามพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เขาจะเป็นเบ้าประกบ อันดับสี่การวางขานะการวางขา พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นการวางขาลาบนะสมาธิลาบนะ พระพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงส่วนใหญ่ก็จะมี เนื้อปิ้นๆตรงนี้มาหน่อยหนึ่งเหมือนกัน ลักษณะเป็นฐานหน่อยๆหนึ่งแบบนี้ แบบเดียวกันเลยครับหลวงหลวงกับวัดสะพานสูงเนาะ อันดับต่อไปก็คือ พระปิดตาหลวงปู่ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย เขาจะไม่ได้จาน ไม่ลงไม่ลงอักขระไม่ไม่ไม่ติดยันนะไม่มียัน ไม่ได้จานไม่ได้ทำอะไรไว้เลยนะ ก็ไปตรงกับ สายวัดสะพานสูงหลายๆเอ่อหลายจุดนะครับ เพียงแต่ว่าวงการเขาจะยอมรับหรือเปล่า แต่ว่า อายุพระถึงยุคนะครับ ถึงยุคหลวงพ่อทับวัดทองถึงยุคเอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดตังเลย ถึงยุคเลย ครับผม ซึ่งเป็นพระที่มีอายุที่เก่าแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับจริงๆแล้ว อยากจะให้มีสำนักนะครับ แต่วงการไม่รู้เขาจะยอมรับกันหรือเปล่า นะ ร้อยกว่าปีนะครับซื้อเก่าอย่างเดียวนะครับแบบนี้ ก็ไม่มีสำนักแต่ว่าเก่าขนาดนี้ก็ เก่าแท้ด้วยนะครับเก่าแท้ด้วยนะครับไม่ใช่เก่าไม่แท้เก่าแท้นะครับเก่าแท้เลย อืมครับผมต่อไปครับ เป็น พระสี่หน้านะครับหลวงปู่อีวัดสัตหีบนะ หลวงปู่อีวัดสัตหีบมาเอ่อองค์นี้ติดพิมพ์ไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ แต่แท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายอาศัยแท้ดูง่าย อย่างเดียวหลวงปู่อีนี่ท่าน จะสร้างพระที่หลัง หลวงหลวงปู่ทับวัดทองแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเนื้อโลหะก็เลยไม่ถึงถึงยุคนั้นเนาะ ซึ่งจะเก่า เก่าน้อยกว่าองค์พระพระปิดตาเมื่อกี้นะครับ ความเก่าน้อยกว่านะอายุอายุน้อยกว่าเนาะ ครับผมอันนี้ก็แท้ดูง่ายเหมือนกันนะ ต่อไปสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ แหวนครับแหวนหลวงปู่ หลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะฮะ แหวนชุบ เขาเรียกแหวนชุบอะไรอ่ะแหวนชุบนิกเกิลนะฮะ หรือว่าเป็นกระไหล่เงินเนาะ แหวนชุบอะไรครับน่าจะจะ ดูดูเหมือนว่าจะเป็นนิกเกิลมากกว่าเนาะ ครับผม อันนี้ก็แท้ถึงยุคนะครับแต่ว่าอยู่ในตำราเขามีหรือเปล่ามันข้างข้างใต้นี้เขามียันพุทธซ้อนอยู่ตรงนี้นะ ข้างบนก็เป็นหลวงพ่อทบนั่ง ข้างหน้า หัวแหวนก็จะเป็นหลวงพ่อทบ นั่งเต็มองค์แล้วก็ข้างล่างก็จะ อ่านได้ใจความว่าหลวงพ่อทบนะ แหวนแหวนวงนี้ถึงยุคนะครับเก่าถึงยุคเลย ทันทันหลวงพ่อนั่นแหละแต่ว่าไม่แน่ใจว่าออกที่วัดชนแดนหรือออกที่วัดอื่นเนื่องจากหลวงพ่อทบเนี่ย ท่านก็ออกหลายวัดเนาะ ครับผมผลงานของวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปสองที่ก็ได้ประมาณนี้แหละ ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ